เข้าใจการตลาดออนไลน์จบได้ในคลิปเดียว สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือเรื่องของการตลาดเรื่องนี้ simple เข้าใจง่ายมาก แต่สำคัญที่สุดถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ในเชิงปฏิบัติ มันจะทุ่นเวลา มันจะเป็นเวลาที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับคุณ ผมมีคำถามคำถามหนึ่ง สมมติว่าชายคนนี้กำลังเรียน Online Take Over อยู่ เกิดอยากเลี้ยงกระต่ายขึ้นมาครูคอร์สอยากซื้ออยากเลี้ยงกระต่ายคำถามคือ step ตั้งแต่อยากได้ จนได้น้องกระต่ายมาครอบครอง step มันจะเป็นยังไง process ที่ตั้งแต่แบบเราเริ่มอยากได้เราได้กระต่ายมาครอบครอง เราทำอะไรบ้าง ขั้นตอนเราทำอะไรบ้าง คิดว่าครูคอร์สเขาจะทำไงต่อ เมื่ออยากได้ละไม่ไหวแล้วเขาจะเริ่มทำไง เดินไปซื้อที่ร้านไหมอยากได้กระต่าย ถูกกระตุ้นให้อยากแล้วทำไงเขาเดินไปซื้อที่ร้านเลยปะหรือทัก inbox ไปซื้อเลยไหมแล้วก็สุดท้ายมีความสุขกับกระต่าย คิดว่า process ของครูคอร์สเป็นแบบนี้ไหมเป็นแบบนี้ใช่ไหมเจอกระต่ายอยู่ไหนวะวิ่งไปหาจตุจักรเลยซื้อ แน่ใจเปล่าคิดว่ามี step ไหนที่ขาดไปไหมอ่ะลองทายลองทาย step ไหนที่ขาดไปนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือเรื่องการตลาดที่ simple แต่สำคัญที่สุด เราชอบเหลือเกินนะชอบแบบเฮ้ยอยากได้การตลาดแบบเจ๋งๆ ยากๆ แต่มันไม่ใช่แก่น อันเนี้ย simple แต่มันเป็นแก่นที่สำคัญที่สุด เข้าใจอันนี้แล้วแบบเข้าใจเลยอะเข้าใจอันนี้ปุ๊บมันไปจับกับเทคนิคอะไรมันก็ work อะอ่ะลองคิดดีๆจากเมื่อกี้คิดว่ามี step ไหนที่ขาดหายไปไหมจริง ๆ แล้วเวลาที่เขาอยากได้เนี่ยเขาเดินไปที่ร้านทันทีหรือเปล่า ยุคนี้นะ เมื่อก่อนเราอยากได้อะไรเราไปไหน เราไปเลยใช่ไหมกระตุ้นให้อยากเราเดินไปเลยจตุจักรที่ไหนมีขายบ้างมาไปหมด แล้วก็ได้กระต่าย เขาจะทำอะไรก่อน step ไหนที่หายไป step ที่หายไปก็คือหาข้อมูลเพิ่มเติม จริงไหมนะฮะสมัยเนี้ยเราไม่ได้แบบเดินดุ่มๆไปที่ร้านเหมือนสมัยก่อนแล้ว สิ่งที่เราทำก็คือเราหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน คนจะก้มเข้าหาข้อมูลในมือถือก่อนที่จะไปเดินนะครับ เดี๋ยวจะมี detail เข้าไปอีก เก็บความรู้เล็กๆนะครับ อันนี้ให้เป็นโบนัส ยุคก่อนแบรนด์จะแข่งกันที่ตัวนี้ หน้าร้าน หน้าร้านดีๆนักขายเก่งๆ เขาจะวัดกันที่ตัวนี้ จริงไหม ลองดูภาพ ย้อนอดีตไปนะครับ การได้ทำเลดีๆ อยู่ในย่านดีๆ ที่ลูกค้าวิ่งเข้าไปหา เพราะอะไร เพราะว่าสมัยก่อน คนมันไม่มีอะไรให้ค้นหาไง มันไม่มีอินเทอร์เน็ตไง สิ่งที่เขาจะทำคือ พออยากได้อะไรปุ๊บเขาเดินไปที่ย่านเลย สังเกตไหม ถ้านิสัยสมัยก่อนเราจะเป็นแบบนี้ ก็บอกว่า เอ้ย จะซื้อไอ้เครื่องดนตรีไปเลยหลังกระทรวง ถามคนรอบข้างนิดนึง อยากจะซื้อกระเพาะปลา คนจะคิดเลย เขาไม่ซื้อเพราะไปเยาวราช เพราะฉะนั้นใครแบรนด์สมัยก่อนใครที่มีอำนาจในการแบบหาทำเลดีๆอ่ะ อันนี้ได้เปรียบ เพราะคนเขาวิ่งเข้าไปหาย่านดีๆ อยากได้เกม อยากได้ไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปที่ไหน สะพานเหล็ก อยากได้มือถือไปที่ไหน มาบุญครองสมัยก่อนไงเขาก็เลยไปวัดกันที่หน้าร้านไง พอลูกค้าวิ่งเข้าไปหาที่ย่าน ลูกค้าจะไปรู้ว่าบ้านคุณมันขาย เพราะนั้น แล้วมันก็จะไปใส่กันด้วยเซลล์เก่งๆสมัยก่อนเซลล์เก่งๆสำคัญมากเวลาจะไปซื้อปุ๊บใครคุยถูกคอเราก็จะคุยเฮ้ยนี่คุยไม่ถูกคอเลยว่ะเดินแล้วก็เดินเดินสาดตามย่านจริงไหมแล้วก็จะซื้อกับคนที่เอ้ยโหคนที่แนะนำดีๆบริการดีๆนะครับอย่างบางคนเนี่ยจะซื้อของอันหนึ่งยี่ห้อหนึ่งแล้วไปเจอแบบเฮ้ยโหคนนี้แนะนำดีมากเลยสามารถเปลี่ยนมาเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งสมัยก่อนเขาเลยต้องมีนักขายที่เก่งๆมากๆไงไอ้ปรากฏการณ์ตรงนี้มันหายไปแล้วไหมมันอาจจะหายไปแต่มันยังมีสิ่งที่สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับจำตรงนี้ไว้นะ แต่ในยุคที่ออนไลน์เข้ามาแบรนด์จะแข่งขันกันที่ การค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจำดีๆนะจำเรื่องเซลล์ไว้เมื่อกี้ด้วยนะมันเหมือนจะไม่ใช่แก่นแต่มันเกี่ยวกัน เราอาจจะแบบเฮ้ยก็รู้แล้วนี่หว่ายุคนี้มันคนมันก็ search กันนี่แต่ได้ใช้ในเชิงการขายแค่ไหน นะครับตอนที่เราเราซื้อใช่แต่ในเชิงการขายแค่ไหน ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะครูคอสเมื่อกี้อยากได้กระต่ายเว้ยครูคอสจะอยู่ดีๆไม่ได้เดินไปที่ไหนนะจะรู้จักอะไรของแกถูกไหมแต่ยุคนี้เขาจะหาข้อมูลเฮ้ยกระต่ายแบบนี้กระต่ายพันธุ์อะไรถูกไหมที่มันเหมาะกับคนน่ารักน่ารักแบบคอสก็จะ search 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 ยุคออนไลน์แบรนด์จะแข่งขันกันที่การค้นคว้าหาข้อมูลคือบอกเลยว่ายุคนี้น้อยมากนะครับที่คุณจะแบบว่าเดินดุมๆดุมๆอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไม่มีแล้วครูคอสอยู่ดีเดินไปเลือกที่รัชดาครูคอสเดินไปเลือกที่จตุจักรไม่มีแล้ว ในยุคนี้ เราทำแบบนี้น้อยมากๆแล้วจนแทบจะไม่ทำแล้วอ่ะมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะมันน้อยน้อยจริงๆนะครับเว้นแต่อยากไปอ่ะยุคนี้คุณจะทำการบ้านบนออนไลน์ก่อนคุณจะทำการบ้านก่อนที่จะไปมันจะทำแบบนี้นะครับค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมคุณจะนั่งคัดร้านที่ถูกใจที่สุดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าร้านที่เชื่อใจได้มากที่สุดเห็นป่าวว่ามันปรากฏการณ์มันก็คล้ายๆกับไอ้แบบแรกอะถูกไหมแต่เมื่อก่อนคุณไปเดินคัดเว้ยแต่เดี๋ยวนี้คุณคัดตั้งแต่อยู่ที่บ้านเว้ยคุณจะนั่งคัดร้านเลือกร้านตั้งแต่ออนไลน์แล้วเลือกร้านที่ไว้ใจที่สุดก่อนแล้วหลังจากนั้นคุณทำยังไงคุณพุ่งตรงไปหาเลย คุณไม่ได้ไปเดินแล้ว เมื่อคุณเจอร้านที่ใช่คุณเชื่อถือแล้วคุณจะพุ่งตรงไปเหมือนแสงเลเซอร์เลยอะ เมื่อก่อนคุณเดินไปที่จตุจักรไปเดินมือถือแล้วคุณจะกวาดกวาดกวาดตามร้านไม่แต่เดี๋ยวนี้คุณหาข้อมูลก่อนโอเคที่นี่มันไม่ใช่แค่ที่นี่คุณจะดูเลยว่าคุณจะเลือกร้านไหนก่อนเลยแล้วพอจะเลือกร้านไหนปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไปร้านนั้นเลยแม้ว่าจะขายไปที่ย่านนั้นก็จริงนะ แม้ว่าจะไปที่ทำเลนั้นก็จริงนะแต่ไม่ได้ไปเดินแล้วงงอาม่าอาแปะรุ่นเก่างงเลยว่าเฮ้ยปกติคนเดินเดินมาวันนี้ไปไหนหมดวะคนแม่งไม่ซื้อละเศรษฐกิจไม่ดีแน่เลยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ไอ้ร้านอยู่ดีๆก็มีร้านหนึ่งถัดไปสองสามร้านคนมันวิ่งมาเต็มเลยวะทำไมไอ้ที่มันลูกค้ามันไปเข้าร้านนี้วะ เห็นเส้นทางไหมไอ้นี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนไปแล้ว จำไอ้เรื่องเลเซอร์นี้ไว้ตลอดนะว่ายุคนี้คนไปเดินก็จริงแต่เดินแบบเลเซอร์ไม่ใช่เดินสุ่ม เขาค้นหาข้อมูลแล้วไปแบบเลเซอร์ นะเพราะการตัดสินใจส่วนมากในยุคนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะเดินไปที่ร้านเว้ย นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วเขาตัดสินใจจากบ้านมาแล้วนะครับเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหลายคนบอกเฮ้ยก็เดี๋ยวทัก inbox มาใช่ไหมคือใช่บางทีคอร์สจะซื้อกระต่ายใช่ไหมคอร์สก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องเดินไปที่ย่านเสมอนะเฮ้ยดูกระต่ายดูเสร็จแล้วปุ๊บคอร์สอาจจะสั่งทาง inbox เลยก็ได้จริงไหมยุคนี้ เออคุณอาจจะทำแบบนี้เลยแต่ดูดีๆนะคนส่วนมากในยุคนี้เกิดขึ้นก่อนจะไปร้านหรือทัก inbox ผมเลยวงเล็บตรงนี้ไว้ บางครั้งเขาทำแบบนี้ก่อนที่จะทัก inbox ด้วย นั่นหมายความว่า คุณไม่มีโอกาสเลยที่จะปิดการขายใน inbox ได้เพราะเขาตัดสินใจก่อนที่จะเข้า inbox ดูภาพดีๆนะ มันเป็นเรื่องตลกนะมันอาจจะบอกเออเฮ้ยพอมาคิดถึงตัวเองมันใช่ว่ะแต่ตอนที่ทำทำแบบนี้เปล่าได้โฟกัสแบบนี้เปล่า เช่นกันนะครับที่ผมบอกว่าในมุมมองของคนขายถ้าตอนนี้ลูกค้าเขากำลังค้นหาข้อมูลอยู่ผู้คอสกำลังหาข้อมูลอยู่เว้ยแต่เขาไม่เจอคุณอ่ะ เขาอาจจะหายจากคุณไปตลอดชีวิตโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยถูกไหมเขาหาข้อมูลปุ๊บเห็นไม่มีอะไรเลยนี่หว่าโซเชียลที่คุณทำมันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า เขาก็ไปโดยไม่รู้ตัวจริงป่ะ เขาออกไปจากชีวิตคุณเลย ไม่ทักแต่แรกและนี่คือสิ่งที่เรียกว่า disrupt นะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า disruption การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างถาวรนะครับที่ไม่มีวันหวนกลับผมบอกเลยว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ย disruption เนี่ยน่ากลัวมากยุคก่อนนี่ถือว่าดีมากถูกไหมคุณไปเปิดในร้านของผมเนี่ยมีคนมาซื้อของที่มัมคอมีคนมาซื้อของที่เยาวราชมีคนมาซื้อของกับเราแบบเต็มไปหมดเลยเนี่ยเราได้ทำเลที่ดีแล้วถูกไหมแต่ที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาเอ้ยมันน้ำท่วมเว้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีเว้ยมันมีวิกฤตอันนู้นอันนี้เข้ามาเว้ยมันเออมันไม่เป็นไรเดี๋ยวทุกอย่างมันจะกลับมาหลังจากที่ทุกอย่างมันดี อันนั้นคือชั่วคราวอันนั้นคือวิกฤต แต่สิ่งที่เรากำลังเจออยู่ในนี้มันไม่ใช่วิกฤตไงมันคือ disruption มันคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ มันไม่มีวันหวนกลับ คนที่เขาค้นหาข้อมูลแล้วเขาถนัดแบบนี้แล้วต่อให้วันหนึ่งทุกอย่างมันกลับมาเปิดเมืองทุกอย่างสถานการณ์ปกติเขาก็ไม่กลับไปทำแบบเดิม ถ้าเขาไม่อยาก อะไรวิกฤตอะไร disruption มองให้ออกไอ้ข้อนี้ วิกฤตคือเรื่องชั่วคราวเพราะพฤติกรรมเดิมๆมันจะกลับมายังไงมันก็กลับมา เศรษฐกิจไม่ดีหรืออะไรมันก็จะกลับมา แต่ disruption มันคือการเปลี่ยนถาวรนะครับเพราะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยไม่กลับมาต่อให้ทุกอย่างปกติมันก็ไม่กลับมาและนะครับนี่คือสิ่งที่ลองทำเมื่อกี้เราได้เข้าใจแล้วนี่คือสิ่งที่ลองทำ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงสิ่งที่ลองทำนะครับจำคำนี้ได้ไหมที่ผมเคยพูดในเพจ วิธีการเข้าใจการตลาดที่ดีที่สุดก็คือการย้อนกลับมามองที่ตัวเรา จดคำนี้ไว้เลยนะครับมันคือแก่นปัจจุบันตัวเราพฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง เราเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหม เพราะนั้นเราเข้าใจตรงกันนะว่าวันนี้พฤติกรรมของผู้คนหรือพฤติกรรมตัวเราเองอ่ะ มันเป็นแบบนี้เว้ย คือเราค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน เราทำแบบนี้ก่อนที่จะไปซื้ออะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเราหรือลูกค้าเรามักไม่ได้ซื้อในทันทีที่เราเพิ่งรู้จักถ้าเป็นของที่สำคัญกับเรานะเราไม่มีทางได้ทำแบบนั้น ข้อสองเราจะใช้เวลาค้นหาข้อมูลก่อน ค้นหาข้อมูลก่อนที่จะไปที่ร้านหรือทัก inbox ก่อนทัก inbox ด้วยซ้ำนะ ใช้คำนี้เลยนะ เพราะนั้นที่บอกว่าเฮ้ยเปิดเพจทำไมทำไมขายแล้วไม่มีคนไปทัก inbox มันคืออันนี้แหละ ที่ผมกำลังจะบอก เขาค้นหาข้อมูลก่อนจะไปที่ร้านหรือทัก inbox ถูกไหมเช่น ด้วยการตามเข้ามาที่เพจหรือดูเพจอื่นเปรียบเทียบด้วยนะครับหรือดูเว็บเราหรือไปดูเว็บอื่นเปรียบเทียบด้วย พฤติกรรมของคนมันเป็นอย่างนี้ถูกไหมเราอยากได้อะครูคอสอยากได้กระต่าย ไม่ได้ซื้อเว้ยไม่ซื้อทันทีครูคอสจะแบบนั่งหมกมุ่นไม่ใช่เดินเดินเดินไปรัชดาจตุจักรแล้วก็แบบจะตัดสินใจซื้อ แต่เราจะใช้เวลาค้นหาข้อมูลพอค้นหาข้อมูลปุ๊บค้นหาข้อมูลค้นหาข้อมูลไม่เปรียบเทียบร้านนู้นร้านนี้ร้านนู้นร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ เห็นว่าไหมเราทำแบบนี้ก่อนที่จะทักเข้าไปเว้ยของบางอย่างเราค้นหาข้อมูลแป๊บเดียวเราก็ตัดสินใจได้เลยบางอย่างมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตมากเอ้ยอันนี้เอ้ยเห็นเสื้อผ้าอันนี้เห็นขนมอันนี้ก็กินได้เลยเห็นสวยๆเราไม่ต้องตัดสินใจแล้วมากมายสูญเสียเงินจำนวนนั้นได้ แต่บางอย่างอ่ะถ้าเราขายของที่มันต้องใช้เวลาในการตัดสินใจอ่ะบางอย่างมันต้องใช้เวลาหลายวันอ่ะสมมติอย่างเงี้ยครูคอสอยากได้กระต่ายไม่ใช่แบบอยู่ดีจะซื้อมากระชากกระต่ายไอ้ตัวฟันหลอตัวนั้นมา มันก็ไม่ใช่ถูกไหม มันต้องหาข้อมูลอยู่ เออไอเนี่ยลองคิดดูดิลองคิดถึงสินค้าเราลองคิดถึงตัวเรานะครับแต่ถ้าคิดไม่มีสินค้าไม่มีอะไรมองเป็นเคสปฏิบัติมองเคสเพื่อนเราก่อนก็ได้ แล้วเราหรือลูกค้าเรามักใช้เวลาใน phase นี้ การค้นคว้าข้อมูล เราจะอยู่ในการค้นคว้าข้อมูลนานที่สุด จนเจอร้านที่เราเชื่อใจที่สุด การที่เราทัก inbox ไปเนี่ยถูกไหมเราทัก inbox ไปหน้าร้านนะครับมันเป็นช่วงแค่สั้นๆแป๊บเดียวเอง เพราะส่วนมากเราตัดสินใจมาล่วงหน้าพอสมควรแล้วจากบ้าน นี่คือกระบวนจริงๆไงของลูกค้า จริงปะเราเป็นแบบนี้ เราเข้าใจ process แล้วสมมติเช่นครูคอสอยากได้อยากได้กระต่ายครูคอสจะไม่ได้ซื้อในทันที สิ่งที่คุณคอสทำคือจะหาข้อมูลก่อน พอหาข้อมูลเสร็จปุ๊บเขาจะเปรียบเทียบอยู่หลายที่มากเปรียบเทียบเปรียบเปรียบเทียบอะไรคัดทิ้งคัดทิ้งไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะใช้เวลาหลายวันวันนี้ดูปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเรียน Online Take Over ปุ๊บอ่ะพอเรียน Online Take Over ปุ๊บกูแอบดูกระต่ายถูกไหมพอเรียนจบปุ๊บก็ไปใช้ชีวิตปุ๊บพอเรียน Online Take Over ใหม่ก็มาดูกระต่ายเขาอาจจะใช้เวลาหลายวัน แล้วจนแบบทนไม่ไหวละทัก inbox ไป แล้วก็ไปหาที่ร้าน ตรงนี้นานมากนะ key คืออย่างที่บอกเมื่อกี้การเข้าใจลูกค้าที่ดีที่สุดก็คือตัวเรา key คือลูกค้าก็เป็นเหมือนเราแหละ วิธีการเข้าใจที่ดีที่สุดคือ การเข้าใจตัวเราเนี่ยแหละ เมื่อเราเข้าใจพฤติกรรมตัวเรา เราก็จะเริ่มเข้าใจพฤติกรรมลูกค้า แล้วเมื่อเราเข้าใจพฤติกรรมลูกค้า การตลาดก็เป็นเรื่อง simple เนี่ยเข้าใจละเราเข้าใจการตลาดละจบละเห็นไหมเราเข้าใจเส้นทางละเข้าใจทั้งหมดแล้วตอนนี้เราเข้าใจการตลาดแล้วเราทำการตลาดได้แล้วเห็นป่ะเออแต่ส่วนใหญ่เราจะไปได้เทคนิคโน้นเทคนิคนี้ต้องเขียนแบบนั้นต้องทำอย่างนี้ถูกไหมเอาแก่นก่อนแล้วเดี๋ยวเอาพวกนั้นมาแปะ จดไปนะครับ อันนี้ สี่ simple step นะครับ online marketing นะครับ ตอนนี้เราจะทำกันแล้วถูกไหมสี่ simple step step ที่หนึ่งนะครับทำคอนเทนต์ยิง ad ออกไป หรือทำคอนเทนต์ที่ดีที่ทำให้เกิดการดึงดูดนะครับให้เขาเดินเข้ามาในร้าน ถ้ามีเขาทำคอนเทนต์ ยิง ad ออกไป ดึงดูดเขาเข้ามาในร้านนะครับหรือทำคอนเทนต์ที่มันน่าแชร์ ดึงคนที่ใช่ด้วยนะทำคอนเทนต์ดึงคนที่ใช่นะเว้ยข้อที่สองนะครับ step สองเมื่อเขาเดินในร้าน มันต้องมีข้อมูลที่เขาอยากรู้เว้ย แล้วเขาก็จะเก็บไว้ในใจไม่คัดออก ข้อมูลที่เขาอยากรู้ตรงนี้มันออกมาจากไหน ผมพูดในกระบวนการที่บอกว่าเมื่อก่อนเซลล์เราจะไปหาใช่ไหมเอาจะอาม่าอาแปะหรือคนที่ขายของอยู่ที่ตามร้านก็จะบอกเอ้ยซื้อซื้อแบบนี้เอ้ยคอยแนะนำใช่ไหมเมื่อก่อนคือคนเดินไปหาเราแล้วให้เราแนะนำออนไลน์แม่งแม่งกลับด้านเลย มันกลายเป็นว่าเราต้องแนะนำเขาก่อนที่เขาจะถาม key นะจดไปเลยนะเราต้องแนะนำเขาก่อนที่เขาจะถาม ในร้านมีข้อมูลที่เขาอยากรู้ คอสอยากได้กระต่ายครูคอสอยากรู้อะไรบ้างกระต่ายแบบไหนขนสีนั้นถูกไหมไอ้นี่คือสิ่งที่อยากรู้แต่เมื่อก่อนมันจะต้องเดินไปถามที่ร้านไงผมผมเหมาะกับกระต่ายอะไรครับถูกไหม ได้ไอเดียไหมตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งทำคอนเทนต์ยิง ad ออกไปเพื่อให้เกิด ดึงเขาเข้ามาหรือทำคอนเทนต์ที่มันเป็นคอนเทนต์ที่แบบเฮ้ยกลุ่มนั้นน่าจะแชร์น่าจะไปถึงครูคอสแล้วเขาก็ดึงเขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาในร้านมีข้อมูลที่เขาอยากรู้คนยุคนี้ไม่ถามคนยุคนี้ ดูก่อนหาข้อมูลก่อน step ที่สามนะครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจนเขามั่นใจอยากซื้อกับเรามากกว่า choice อื่นยังไงเขาก็เปรียบเทียบเพราะมันเปรียบเทียบง่ายยุคก่อนมันเดินไปโอเคคุณเหนื่อยอะดูสองสามร้านพอละแต่ยุคนี้ยังไงเขาเปรียบเทียบมันเปรียบเทียบง่าย เพราะนั้น key ที่คนจะอยู่กับเราคือสร้างความสัมพันธ์ถูกไหมสร้างความสัมพันธ์เช่นด้วยอะไรเช่นมีคอนเทนต์ที่ดีต่อเนื่องคอนเทนต์ที่เขาอยากรู้ต่อเนื่อง ครูคอก็จะดูโอ้ยกระต่ายโอ้ยดีจังเลยโอ้ยเพจนี้ดีโอ้ยคนนี้แนะนำดีด้วยเฮ้ยคนนี้แบบมีรีวิวเรื่องพวกนี้ด้วยกระต่ายแบบไหนถูกไหมเลือกกรงแบบไหนดีเฮ้ยแล้วเขาก็มาไลฟ์เรื่องกระต่ายโอ้ยคอสอยากได้อะคอสทนไม่ไหวแล้วคอสก็ทักไปที่แอดมินโหแล้วแอดมินก็ตอบโคตรมีเลยเขาเรียกว่าตอบมี meaningful มากตอบแบบตอบแบบตั้งใจอะตอบแบบเฮ้ยใส่ใจในปัญหาของคอสจริงๆอะถูกไหมก็คุณพ่อคุณแม่ไม่ให้จะแอบเอาไปเลี้ยงยังไงได้บ้างอยากได้กระต่ายตัวเล็กๆที่เหมาะกับคอสเกิด relationship เมื่อก่อน relationship มันเกิดที่หน้าร้านถูกไหมอาม่าแปะต้องใช้เวลานะครับไม่ไม่อยากเรียกอาม่าแปะเพราะว่าจริงๆรุ่นผมสมัยก่อนตอนที่เริ่มขายแรกๆมันก็ต้องเป็นคนแบบนั้นแหละทำให้เกิดความแบบ first impression แล้วก็สุดท้ายเกิด relationship ตั้งแต่ตอนนั้นเลยมันก่อนเมื่อก่อนมันคือจังหวะนี้คนที่ขายดีเมื่อก่อนเลยงงไงคือผมเลยเข้าใจว่านักขายที่เก่งๆทำไมแบบตอนหลังๆแบบงงว่าทำไมตัวเองขายไม่ได้ เพราะยุคนี้คนมันดันทะลึ่งไม่ไปหาคุณก่อนไง เพราะพฤติกรรมคนมันเปลี่ยนไปเพราะนั้นคุณไม่ได้เปลี่ยนไปคุณไม่ได้แย่นะเว้ยคุณไม่ได้ skill อะไรตกนะเว้ยผมรู้จักคนที่เป็นนักขายเก่งๆเยอะมากที่เขามีปัญหาเรื่องนี้เมื่อก่อนเคยเก่งอ่ะลูกค้าเจอเขาแบบไว้ใจซื้อเขาแน่นอนอ่ะคือคือคนมันเปลี่ยนไปแล้วไงพอคนมันเปลี่ยนไปแล้วเขาเลือกก่อนที่จะไปจากบ้านเลเซอร์ไปหาเพราะนั้นเขาจะไม่ได้ไปหาคุณเขาไปหาคนอื่นแต่แรกเลย แม่งนี่คือปัญหานะเว้ย แล้วคุณก็งงว่าทำไมวันนี้แบบเฮ้ยทำไมยอดกูตกวะยอดเป็นอะไร ไอ้นี่แหละ ไอ้นี่คือส่วนสำคัญเลย คุณไม่ได้แย่เว้ยคุณไม่ได้แบบห่วยอะไรเลยแต่แค่ว่า process ใหม่พฤติกรรมมนุษย์ใหม่มันขึ้นมา คุณกำลังโดน disruption อยู่ เพราะนั้นไอ้นี่คือสิ่งที่เราต้อง ดักไว้ เพราะคนเขามาหาข้อมูลจากบ้านเขาก่อนไง เพราะฉะนั้น step สองคนเดินเข้ามาในร้านมีข้อมูลที่อยากรู้คอร์สได้รู้ข้อมูลแล้ว แล้ว step ที่สามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีโหยมี content ที่ดี มีรีวิวที่ดี มีไลฟ์มี inbox มีแอดมินตอบคำถามผมมี relation คอร์สทนไม่ไหวแล้วเว้ย แล้วเมื่อเขาตัดสินใจ เฮ้ยคอร์สจะซื้อแล้ว สิ่งที่คอร์สจะทำคือคอร์สก็ดูมาหลายร้านแล้วเหมือนกันแหละ คอร์สก็เดินช็อปมาหลายร้านแล้วเหมือนกัน แต่สิ่งที่ช็อปจะทำคือ สุดท้ายแล้วเขาจะคิดถึงไอ้ร้านเนี่ย ไอ้ร้านที่ขายอย่างเดียวอ่ะ คอร์สก็ตัดทิ้งไปตั้งแต่แรกแล้ว คอร์สก็ลืมมันไปแล้ว ถูกไหมเพราะคอร์สก็แอบดูตอนเรียน Online Take Over มาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ตัดทิ้งตัดทิ้งไปแต่ละวัน คนตอนสุดท้ายปุ๊บ คอร์สนั่งดูดูดูปุ๊บ เฮ้ยร้านนี้แหละ กูนั่งดูไลฟ์ของเขากูนั่งดูรีวิวเขาโอ้โหกูไม่มีไม่มีแต่ข้อมูลที่กูอยากรู้กูทนไม่ไหวแล้วเว้ย เราก็ทัก เดินไปที่ร้าน สอยกระต่ายกลับบ้านมา เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น วิธีทำ content ดูได้ที่ YouTube iClass University นะครับในนี้ วิธีทำ content ให้ไม่มีทางตันอีกเลยตลอดชีวิตเนี่ย ไอ้เรื่องที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นประเด็นหนึ่งกัน แล้วก็ สี่ วิธีโตเพจโดยไม่ต้องใช้เงินยิง ad เลยสักบาทเดียว นี่ก็เป็นวิธีการทำ content แล้วก็ไอ้แก่นการทำ content ก็อย่างที่บอกไง วันนี้เราคุยเรื่องแก่นเลย เทคนิคมันมีเยอะมาก แต่แก่นน่ะมันมีอยู่ไม่ไม่กี่อัน แต่คนไม่ค่อยทำกันเว้ย สรุปนะครับ ยุคก่อนแบรนด์จะแข่งขันกันที่หน้าร้านครับ เมื่อก่อนนักขายเก่งๆ คุณเลยยังอยู่ได้ไง คุณเลยเก่งไง สมัยก่อนผมก็แบบเฮ้ย เราต้องสร้าง relationship เราต้องเข้าใจลูกค้า เราต้องตอบคำถามลูกค้าให้ดี เราต้องแบบเฮ้ยใช่ไหมคนที่ขายเก่งๆยุคก่อนเนี่ย ก็เลยโต แล้ววันดีคืนดีแบรนด์ยุคใหม่มันดันไม่ได้แข่งกันที่แบบเดิมแล้วอ่ะเขาไม่ได้ไปวัดกันที่หน้าร้านแล้วเขาวัดกันก่อนที่จะไปหน้าร้าน ถ้าธุรกิจคุณไม่มีตัวเนี้ย คุณถูก disrupt แน่นอน เพราะนั้นหลายคนก็จะงงไง เฮ้ยฉันเคยเปิดร้านอยู่ เคยเปิดตึกแถวอยู่ เคยเปิดในทำเลแล้วว่าทำไมวันนี้คนมันหายไปไหนวะ ไอ้ตัวเนี้ยมันกำลัง disrupt ธุรกิจของคุณ วิกฤตอ่ะมันคือเรื่องชั่วคราว เพราะพฤติกรรมเดิมมันยังจะกลับมา เศรษฐกิจไม่ดีมันจะกลับมา น้ำท่วมมันจะกลับมา ปิดเมืองทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นปกติ แต่ถ้ามัน disruption แล้วมันคือถาวร เพราะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยไม่กลับมาอีก น่ากลัวนะ นึกถึงแบบว่าเฮ้ยคนที่เคยขายดี แล้วคนที่มี skill การขายเจ๋งๆอ่ะเขามีการขายที่เจ๋งเขามีธุรกิจที่ดีอยู่ เขาเป็นคนที่คิดให้สิ่งนั้นต่อผู้คน thank economy ต่อผู้คน แต่วันหนึ่งลูกค้าหายไปดื้อๆมันหายแล้วมันหายเลย มันหายแล้วมันหายแบบงงเลย เออเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่เป็นนักขายอยู่ ลองดูคลิปนี้ บ่อยๆนะเว้ย คุณไม่ได้ห่วยเว้ย ทุกอย่างที่คุณมีอ่ะมันยัง thank economy ต่อผู้คนมันเจ๋งอยู่ พฤติกรรมคนมันเปลี่ยนไป แล้วเอาไอ้ของดีของคุณตรงนั้นอ่ะ เอามาใส่ตรงนี้ เอามาใส่ไว้ล่วงหน้าก่อน เรียนรู้เรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ ดูคลิปไอ้ที่หน้าเพจของผมอะเริ่มทำเพจ เริ่มทำโซเชียลได้แล้ว เริ่มทำพวกนี้รอได้แล้ว อย่ารอที่หน้าร้าน มันไม่กลับมาเว้ย ตรุษจีนเวลาที่บอกผมเห็นไปซื้อของแล้วบอกเฮ้ยวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีคนเดินน้อยลงน้อยลงทุกปี เดินน้อยลงน้อยลงทุกปี คือเดินเข้าร้านของเจ๊น้อยลงทุกปี แต่เขาเลเซอร์ไปที่ร้านอื่น หรือเขาสั่งออนไลน์ที่ร้านอื่น จริงแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆยังไง skill ของเจมมันจะตายอยู่ที่แผงนั้นไหมล่ะมันควรจะเป็นแบบนั้นไหมล่ะหรือควรจะแบบเฮ้ย ใส่ใจตรงนี้นิดนึงโฟกัสสักปีหนึ่งไหมถ้าแบบไม่รู้อะไรเลยก็ให้เวลาตัวเองสักปีหนึ่งไหม หรือถ้ารู้อะไรหน่อยมีเข้าใจออนไลน์บ้างนะไหนๆก็เล่นมาแล้วยังไงก็เล่นอยู่ดีป่ะวะยังไงก็เล่นทั้งชีวิตอยู่แล้ว <laughs> เป็นคนที่ทำธุรกิจกับมันได้ด้วยดีกว่าไหมเอาตัวเองกลับมาขึ้นมาวันนี้แล้วเรียนรู้สิ่งนี้ซะรู้ว่าลูกค้าจะมาก่อนหน้าเราก็จะดักเขาไว้ที่ก่อนหน้า ศึกษาดูแล้วก็เริ่มศึกษาพวกนี้ไงดูคลิปหน้าเพจบ่อยๆถ้าเจออาม่าแปะก็ส่งให้เขาดูถ้าเขาโอเคนะ มันจะช่วยได้เขาได้มากเลยอย่ารอมันไม่กลับมามันดีคือ disruption มันไม่ใช่วิกฤตถ้าเราไม่อยู่บนออนไลน์ในวันที่เขาค้นหาเราเขาก็จะหายไปจากชีวิตเราแล้วไม่กลับมาอีกเลยแม่งโคตรน่าเศร้าเลยไม่อยากจะพิมพ์คำนี้เลยจริงแต่มันน่าเศร้าแบบนั้นจริง คุณเองอะสมมติเขาคนนี้คุณเองได้รับผลกระทบเขาค้นหาเราเขาไม่เจอเราเว้ย แล้วเราไม่มีข้อมูลหรือว่าบางคนที่ขึ้นมาบนออนไลน์แต่ไม่มีข้อมูลไงแล้วเราเขาค้นหาเว้ย คีย์คือเขาค้นหาไงเขาค้นหาคนที่ให้ข้อมูลเขาแบบที่จะไปเจอหน้าร้านได้แต่เราก็ขายกันขาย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 กันไง ถ้าเราไม่อยู่บนออนไลน์ในวันที่เขาค้นหาเขาก็จะออกไปชีวิตถาวร แต่วันนี้อย่างที่ผมบอกนะเราได้รู้ได้เข้าใจแล้วเพราะนั้นสิ่งนี้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราที่อยู่ตรงนี้ โอเคไหมหลังจากเรารู้ข้อมูลอันนี้แก่นอันนี้นะครับชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลังจากรู้ข้อมูลอันนี้ โอเคปะเพราะเรารู้แล้วไงเมื่อก่อนที่เราไม่ได้เพราะเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเอาอันนี้ไปใช้ครับสี่ simple step online marketing step หนึ่งทำ content ดึงดูดให้คนเข้ามาในร้าน step สองเมื่อเขาเดินในร้านในร้านเรามีข้อมูลที่เขาอยากรู้ข้อมูลที่เขาอยากรู้คืออะไร ก็ข้อมูลที่ปกติเขาจะไปถามที่ร้านนั่นแหละ เราก็ assume ว่าเรากำลังตอบเขาอยู่ที่ร้านกำลังให้คำถามคนที่อยู่ร้านเขามาเขาจะได้แบบอ๋อโอเค เหมือนเราเหมือนไอ้ไอ้ไอ้หน้าเพจเรามันเหมือนเป็นเซลล์ไอ้ content เรามันเหมือนเป็นเซลล์อีกคนหนึ่งที่เราแนะนำเขาอะก่อนที่เราจะซื้อเราแนะนำก่อนใช่ไหมไม่ใช่ไปหน้าร้านเจ๊กระต่ายกระต่ายเป็นยังไงมั่งห้าร้อยกระต่ายเป็นยังไงมั่งเจ็ดร้อยกระต่ายเป็นไง เราก็เดินออกจากไอ้เจ๊คนนั้นถูกไหม เออแต่พอมาทำออนไลน์เรากลับทำอะไรกระต่ายห้าร้อยกระต่ายเจ็ดร้อยกระต่ายพันหนึ่ง แล้วไอ้ process ที่เราเคยไปซื้อแบบเจ๊กระต่ายเป็นไงเอ้ยเราหนูจะเลี้ยงแบบไหนล่ะ แล้วหนูจะเลี้ยงไหนคอนโดเหรอคอจะเลี้ยงที่คอนโดเหรอคอจะเลี้ยงที่บ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่อะไรถูกไหม เราไม่เอาอันนี้กลับมาทำไง เพราะนั้น step สองเดินเข้ามาร้านมีข้อมูลที่อยากรู้แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีจนเขามั่นใจอยากซื้อเรา step สี่เขาคิดถึงเราเป็นคนแรกๆวันนี้นะครับเอาสี่ขั้นตอนนี้ไปทำนะครับไประดมสมองกับ partner นะครับกับทีมงานของคุณเอาอันนี้ไปเปลี่ยนชีวิตไปเปลี่ยนธุรกิจของคุณครับก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะทำไม่เข้า concept ของมันหรือว่าอยู่ดีลูกค้าเราหายไปมันเป็นเพราะว่าแค่เราไม่รู้แต่วันนี้เรารู้แล้วนะครับเพราะนั้นเอาไปเปลี่ยนชีวิตของคุณครับวันนี้จบแล้วนะครับ ง่ายไหมจริงๆมันง่ายมากแต่เราไปโฟกัสอะไรยากๆแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นรู้แล้วเอาไปเปลี่ยนชีวิตครับ